สวัสดีค่ะ พบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็พามาเดินเล่นชมทุ่งนายามเย็นค่ะ วันนี้ก็มากับพี่นิคมออนทัวร์นะคะเราก็เดินเล่นไปเรื่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่นิคมพาเที่ยวด้วยนะคะ เดินชมด้วยกันเลยค่ะ เถียงนาน้อย
สวัสดีครับ FC แล้วก็เพื่อนๆ Channel นะครับ พบกับผมนิคมวันทัวร์นะครับ วันนี้พามาชมทุ่งนายามเย็นนะครับ วันนี้เป็น วันที่ 15 นะครับ ตุลาคม 2563 นะครับ นี่เถียงนาน้อย เวลาก็5 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้5 โมงเย็นนะครับ
5 โมงเย็น
มากับคุณเฟื่องฟ้านะครับ วันนี้คือผมเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ เพราะว่าอยู่ศรีสะเกษคุณเฟื่องฟ้าก็มาอยู่ศรีสะเกษได้ ประมาณ7 เดือน
6-7 เดือนนะ
ครับผม
มาตั้งแต่เขายังไม่ปลูกข้าวเนี่ย ตรงนั้นยังแต่ก่อนเรา
มาถ่ายคลิปกันอยู่เลย
ไปถ่ายคลิปเรื่องกันต้นกันเกา
ต้น กันเกาปันปลาดอกเฉยเลยตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ
นี่อัปเดตต้นข้าวกันวันนี้ก็มาดูต้นข้าวไม่เรียกว่าอัปเดตเนาะแต่ว่าเรียกว่า
มาดู
พามาชม บรรยากาศตอนเย็นๆของต่างจังหวัด
ฝนก็รินหน่อยๆเนาะ
เพื่อนๆผลก็ไปปล่อยเพื่อนๆหลายคนที่อยู่ ต่างประเทศหรือว่า ต่างจังหวัด หรือว่าในกรุงเทพอาจจะไม่ ค่อยเห็นสีเขียวขจีแบบนี้นะครับก็เก็บ ความสวยงามของธรรมชาติ ต้นข้าวฤดูกาลนี้มาฝากนะครับ ถือว่า เดินชมเดินเที่ยวไปด้วยกันนะครับวันนี้ นี่คือต้นข้าวที่โดนฝนมาครับฝนมาช้าไปนิดนึง ถ้ามาออกมาทุ่งนาก็จะบ่นให้ฝนตลอดว่าฝนมาช้าไป
นี่น้ำมีน้ำนองด้วยเนาะ ดูเสียงน้ำ
เสียงน้ำอันนี้เป็นโซนหมู่บ้านระหว่างหมู่บ้านนะครับถนนเส้นนี้นี่คืออีกหมู่บ้านที่ผมอยู่และอีกถัดมา3 กิโลครึ่งก็เป็น อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเป็นรอยต่อเส้นทางรอง เชื่อมระหว่างหมู่บ้าน ฝนเริ่มมาหนักๆแล้ว เราดูความงดงาม ตกแบบฟ้าครึ้มตลอดมา 4-5 วันนี้นะครับ นี่ต้นข้าวก็เริ่มโตขึ้นเยอะเลย บางสายพันธุ์ก็ออกรวงแล้วนะครับอันนี้เป็นข้าวตัวหลัก มะลิกข105
ทำไมบางรุ่นก็ออกแล้ว
บางรุ่นก็เป็นนี่ก็เป็นกข15ใส่ผสมผสานกันกข15ก็
อ๋อ
จะโตเร็วก็จะออกรวงเร็ว กว่า
15
กข105ไปอุ้ยฝนมาแล้วเราเดินไปต่อ ทีแรกก็ไม่มีฝนก็ออกมาว่าจะออกมาเดินเล่นที่ไหนได้มาจนได้นะครับ ก็กะว่าถ้าฝนมาหนักก็เข้าเถียงนานี่แหละครับ
ไปนั่ง ไปนั่งรอฝนหยุด
<laughs> รอฝนหยุดโอ้บรรยากาศเห็นในหนังแล้วถ้ารอไอ้ฝนตกนั่งเถียงนาแบบนี้ <laughs>
เขามีที่หลบฝน
เออ เราจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวรถเราจอดอยู่นู่นนะครับ มารถยนต์แต่ว่าเดิน มาเที่ยวฝนเริ่มเม็ดโตเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆละ เดินเดินเดิน จบไหมคลิปเราเนี่ย
ถ้าจะเก็บภาพสวยๆมาฝาก ตอนนี้ฝนก็มาแล้ว
ไปอยู่ที่ใส่ตรงก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะดูการใส่ตรง
อ๋อตรงนั้นก็มีเสียง
น่ามีเถียงนาน้อยไปดูชาวบ้านเขาหาปลาช่วงน้ำหลากหรือว่าน้ำเยอะนะครับช่วงนี้เป็นเดือนไทยก็เดือน11นู่นเถียงนานะครับ
เสียงนายามตก
ชาวบ้านเขาทำไว้ยามตรง อู้ต้นอะไรนี่สวยจังเลย
มันเป็นเหมือนดอกไม้ป่าเนาะแต่สวยอะเนี่ย
เรียกไม่ถูกเลย
เรียกไม่ถูกไม่รู้จักเหมือนกันแต่ก็เพิ่งเห็น
สวยดี
สวย ก็มีหลายต้นอยู่นู้นอ่ะ
มันเป็นดงเลยตรงนี้
เหมือนมันปีเชื้อ
นี่คือต้นหญ้านะครับไม่ใช่ต้นข้าวนะครับ <laughs> ข้างหลังไปนู่นต้นข้าว นะครับ
ต้นข้าวสูงกว่าต้นข้าว
สูง เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่งเขาใส่กันเขาหาวิธีการหาปลาไปตรงนู้นดีกว่าถือว่าได้หลบฝนไปด้วยอยู่ในเถียง ของ ชาวบ้านนะครับเอ้าฝนตกฝนเม็ดหนักแล้วนะครับ ผม เร็ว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 
แล้วเราไปหลบฝน
โอ้มาแรงเลย นี่เป็นตรงชาวบ้านนะครับที่ หาปลายามตง แล้วก็ก่อไฟเผาปลากินเลยนี่ เป็นเถียงนาน้อยนะครับนี่ ยามตงนี่ฝนตกนะครับเรามาหลบฝนนู่นเมื่อกี้เราเดินอยู่ตรงนู้นนะครับตรงที่รถวิ่งนี่ พอดีฝนตกก็ได้ เข้ามาหลบฝน อยากเจอเจ้าของจังเลย จะได้ถ่ายคลิป
ดูดิ ยามตก
หา ยามตงนี่นะครับ ตงปลา โอ้ เดี๋ยวคงออกมาหรือเปล่าครับ
คนใจ
ตรงใหญ่ตรงใหญ่น้ำเยอะเลย
น้ำ ไหล
ใส่ทุกช่องเลย
ดูดิตรงนั้นที่น้ำ
นี่นะครับเป็นฝายน้ำล้น ที่ กั้นระหว่างนานะครับ คลองสาธารณะ โอ้ต้องหลบฝนก่อนแล้วครับ นี่นะครับคุณเฟื่องหลบฝนอยู่อย่างนี้นะครับ
ฝนตกแรง เพื่อมา
เปียกแล้วจะเป็นหวัดไป นี่เรามาดูหม้อโบราณ <laughs> หม้อเหมือนหม้อโบราณเลยหม้อทำกับข้าวแล้วครับนี่อูกินเลยแล้วมั้งนี่ได้ปลามาก็อูกินเลย อยู่ง่ายกินง่ายเนาะวิถีชาวบ้านเรา นอนทั้งคืนเลย
อันนี้มีที่เจนอนเล่นนะเนี่ย
ใช่ ฟังเสียงน้ำไหลเลยอ่ะ ได้ฟิลสุดๆเลย ครับใส่ไว้ทุกช่องเลย เราก็จะกั้นไว้แต่ละช่องแล้วก็มาอันนี้คือโข่งใหญ่ ตัวดักปลาแล้วครับนี่ ครับ เป็นบรรยากาศ ที่เรามาเดินเล่นแล้วก็เจอฝนนะครับก็ต้องรอในกระท่อมน้อยปลายนานี่แหละครับ
รอฝนหยุดสักพัก
รอฝนหยุดไม่รู้จะหยุดหรือเปล่านี่ถ้าไม่หยุดก็ต้อง
ค่ะฝนเหรอ
ผ่าฝน เพราะถ้าน่าจะหยุดนะครับเพราะว่าฟ้าข้างบนตรงนี้ช่วงนี้ยัง ไม่มืดมากนี่ เสียงน้ำไหล <laughs> บรรยากาศตอนเย็นๆ เดี๋ยวเจ้าของมา จะให้เจ้าของหาปลา
เจ้าของนา
<laughs> เจ้าของนาเราจะกลับบ้านไม่ได้แล้วครับวันนี้ก็คือไปถ่ายคลิปต่อไม่ได้แล้วก็จะอยู่ในเถียงนาน้อยนี้ต่อไปจนกว่าฝนจะหยุดแต่คงรอหยุด คงไม่ได้นะเพราะว่านู่นนะดำปีมาเลยนู่น
อืม มันยังตกอยู่เลยอ่ะ
ครับ โอ้ชีวิตน้อยๆดูบรรยากาศ ทุ่งนาตอนเย็น บรรยากาศดูแบบ เหมือนกลางป่านะ มีชุด
ตัวนั้นก็เป็นป่าน้อย
ป่าน้อยๆหรือคือ ป่าหัวนา นี่บรรยากาศดูเหมือน แคมปิ้งยังไงไม่รู้นี่มีหม้อข้าวมี อะไรอะมีฟืนครับ
ๆเถียงนาน้อย
เหมือนเราติดเกาะเลยตอนนี้ฝนตก
<laughs>
<laughs> ครับผมคงจะต้องลา ไปแล้วนะครับเพราะว่าคงจะไปถ่ายข้างนอกต่อไม่ได้เราอุปกรณ์เราก็ไม่ได้เตรียมมาเรา มาแบบ พามาทีแรกเราก็จะพามา ดูยาวๆต้นข้าวแล้วก็ตรงนั้นตรงนี้ดูตรงน้ำไหล
อืม
ครับวันนี้ผมต้อง กับคุณเฟื่องฟ้าก็ต้องขอรับชมทุกท่าน ไปแล้วนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ มา ฝนมาแล้วค่ะกลับบ้านกัน มืดมากเลยอ่ะ เร็วเดี๋ยวเดินไม่ทัน โอ้ ข้างหลัง